สวัสดีครับก้องนะครับเป็นป๊าป๊าของข้าวกล้องหมาเข้ากรุงครับผม
ทำไมถึงได้มาเอาข้าวกล้องไปเลี้ยง
เห็นพิมพ์เขาเลี้ยงตอนแรกอะเราก็เลี้ยงอยู่แล้วแต่ไม่ได้เลี้ยงพันธุ์นี้ใช่ไหมเราเลี้ยงอยู่แล้ว2ตัวชื่อมีนากับเมษา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็น่ารักดียิ่งไปอยู่แล้วก็ยิ่งแบบวุ่นวายอะไรเงี้ยยิ่งชอบไปทำนู่นทำนี่พาไปเดินเล่นพาไปอึไปเก็บอึไปคลินิกอะไรเงี้ยเบื่อไงวันๆก็มีแต่ทำงานขายของใช่ปะก็อย่างน้อยๆน้องก็หากิจกรรมให้เราทำพาน้องไปนู่นบ้างไปนี่บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นพิมพ์เลี้ยงข้าวนึ่งแล้ววันนั้นสักพักแล้วแหละก็รู้อยู่แล้วว่าพิมพ์มีเพจหมานะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีก็ติดตามยังไง ไหนมาดูหน้ากันดิ กาสลองซอปี อันนี้อะไรอันนี้ข้าวกล้องอุ้ยทำไมเรียบร้อยจังอะ
วันนี้เรียบร้อยมาก นิ่งมาก
เฮ้ย แล้วก็อยู่ๆพิมพ์ก็บอกว่าเนี่ยข้าวสวยคลอดแล้วนะตอนแรกเราบอกอุ๊ยอยากได้อ่ะผ่านไปประมาณสักไม่ถึง1นาทีนะโอ้ไม่ถึง1นาทีเนาะแล้วก็บอกพิมพ์ว่าแบบเฮ้ยจองให้หน่อย
อือฮึ
เงี้ยจองให้หน่อยอยากได้แล้วพิมพ์เขาก็จองตอนนั้นเดี๋ยวนั้นตอนแรกเราจองสีน้ำตาลนะแล้วทีนี้ก็เขาก็มีบ้านไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้บุคลิกหน้าตาเหมือนป๊าป๊าเข้ามาเป็นสีดำก็น่ารักดี
แล้วทำไมถึงชื่อข้าวกล้อง
ก็เราชื่อกล้องไงตอนแรกเพื่อนๆก็คิดกันว่าข้าวนู่นข้าวนี่อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งชื่อแต่วันแรกที่เราจองเลยนะว่าชื่อข้าวกล้องแล้วน้องก็ชื่อข้าวกล้อง เฉยเลยงง <laughs> ต่อไปเรียกกล้องนี่คือใครจะหันต้องอธิบายก่อนว่าที่บ้านมีเด็ก
อ่าฮะ
แบบเบบีแบบอนุบาลอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าต้องทำบ้านใหม่
ทำให้หมาเลยอะนะ
ใช่ก็ซื้อบ้านหลังใหม่1หลังแต่เป็นบ้านมือสองนะครับแล้วก็รอ renovate แล้วก็หลังปลายเดือนกรกฎาน่าจะ renovate เสร็จ
อ่าฮะ
ตอนนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วเหลือขั้นตอนการ renovate ก็จะไปอยู่กับน้องที่นั่นที่แถวพระราม5ใครว่างก็มาเยี่ยมบ้านได้
มีพื้นที่สลับส่วนให้กับน้องๆใช่ไหม
โอ้โหเยอะมากเยอะ2หลังติดกัน
ไปเนี่ยคือมีข้าวกล้องไปเนี่ยคือมีเพื่อนสองตัวใช่ไหม
มีนากับเมษาเนี่ยอยู่กับพ่อพี่ที่บางบัวทองแต่คิดว่าพี่ก็ขับรถไปไปมามาก็สามารถเอาน้องไปเล่นด้วยกันได้แบบอาจจะมาอยู่ที่บ้านที่พระราม5หรือว่าอาจจะกลับไปอยู่ที่บางบัวทองอะไรเงี้ยอาจจะสลับกันไปสลับกันมา
อ๋อ แล้วเจอข้าวกล้องครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นอยู่นะ
หรอ
เดินเข้ามาแบบเหมือนเห็นเขาแต่รูปอะพิมพ์เขาจะส่งรูปไปอย่างทอสก็ส่งรูปมาให้พี่ใช่ไหมพี่ก็ได้อัพอะไรเงี้ยแล้วมันมีอยู่แค่10รูปอะก็ดูวนไปแค่10รูปแล้วก็มาดูในคลิปของวุ่นวายสตอรี่บ้างดูของข้าวเจ้าบ้างอะไรเงี้ยก็มาเจอตัวจริงก็ไม่เหมือนนะไม่เหมือนในคลิปเรียบร้อยนะวันนี้เขาเรียบร้อยมากงง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสดีสวัสดีค่ะ
เอามา เอากล้องไหน
นั่งเหรอ ไม่ถ้ายืนก็คือ ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะครับฝากเพจข้าวกล้องหมาเข้ากรุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจแล้วก็
YouTube มีไหม
YouTube มีครับผม YouTube น่าจะเป็นชื่อว่าบ้านตองสองเพราะว่าบ้านที่น้องอยู่ที่ซื้อให้น้องอ่ะมันเป็น222
เดี๋ยวแชร์ ได้เลยการสลองกับซองปีก
<laughs> ก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องครับคือผมมาทำเสื้อผ้าผมคิดว่าน่าจะทำเสื้อผ้าถ่ายรูปเล่นกับน้องที่บ้านอาจจะพาน้องไปคาเฟ่ที่กรุงเทพมันมีคาเฟ่แบบสัตว์เลี้ยงเยอะใช่ไหมเราอาจจะไปถ่ายรูปตามคาเฟ่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบไปเที่ยวอยู่แล้วก็น่าจะพาน้องไปให้ได้มากที่สุด
หมาเข้ากรุงนี่คือยังไงครับอธิบายให้ฟังหน่อย
คือน้องอะเหมือนพี่เลยนะก็คือพี่ก็เป็นคนหนองคายใช่ไหมแล้วก็เข้ากรุงเทพไปเรียนที่กรุงเทพ
อือฮึ
ทำงานที่กรุงเทพแล้วก็อยู่กรุงเทพน้องก็เหมือนกันแต่พี่จะพาเข้ากรุงเทพไปอยู่กรุงเทพไปเรียนรู้ชีวิตที่อยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
น้องเป็นคนบึงกาฬ
เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยเห็นไหม
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ยังไง ไหนมาดูหน้ากันดิ หืม
โอ้ยมีคนบอกว่าไอ้นี่ด้วยนะ
หืม
ปกติติดตามอุ้มสีอยู่แล้วปกติติดตามลูกพระเจ้าอยู่แล้วมาเจอเพจนี้พอพี่อุ้ม
กาสลองซอปีก อันนี้อะไรอันนี้เขากล่องไว้ทำไมเรียบร้อยจังอ่ะ
วันนี้เรียบร้อยมาก นิ่งมาก
เฮ้ย
นิ่งมากวันนี้
เอากลับเลยดีไหมเนี่ย